ก็เดินตีกันชาติลงมาเนาะเนาะ
แม่น
เอาเอาเอา
พูดครับ
กินกินกินให้รางวัลก่อนเอ็มร้อยคนละขวด
บ่นะ
เออ
เอาให้ลุงทำดีขวดหนึ่งเนาะ
เออแนวมันแล้ว
สามคนก่อนถึง
แม่น
เอาคู่กันอยู่
เออ
คู่กันอยู่คู่กันอยู่
บ่
คักเนาะคันใดเนาะ
แจ้ง
อันแล้วแล้ว
คักแล้ว
ฮะ
คักกันแล้วเอาสับเนี่ยพอดี
ต้องโอ้ขันขันตัวไหนฮะเนาะอันนั้นนะ
เออเพิ่นจะขันเล็กขันแล้ว
เออไปซื้อเอาใหม่แล้ว
นั่นแหละ
ไปเธอล่ะ
แม่นแล้วคันบ่พอบ่พอตอนนั้นน่ะ
นี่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 ใครว่าซื้อมาล่ะเขาต้องเอาแห้งตัวนี้เขาแทกละแห้งนะมัน
อันดีๆเลย
แม่น
พอดีเลย
จับไม่ได้
เนาะ
อืมพอแล้วแข้งมันแตกกัน
เนาะลุง
ปกไว้ก็คักคือกัน
แต่มันงามฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนสำบายดีเด้อพี่น้องสำบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยเบิดสุหมองสุบอนพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่งแขนเบาลิสายสิญพี่น้องเนาะตัวหนึงน่ะสายน้ำโซกตัวหนึงน่ะสายกันผี <laughs> ใครเนี่ยจะมีโมงประดับพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งบ่ได้เป็นนะหากฮู้อยู่ได้ว่าเดี๋ยวนี้น่ะเก้าโมงกว่าพอมันขีดเด้พี่น้องมันมีขีดอยู่สิบสองโมงละสองขีดน่ะนะเฮาจื้อได้พอน้องแพทย์เล่าเล่าสดแบบว่าบอกวิธีเบิ่งอยู่แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่านาทีมันน่ะเท่าใดชั่วโมงน่ะฮู้อยู่แต่นาทีมันน่ะฮู้ก็ยากเท่าพี่น้องเนาะแพทย์มันงามฮะพี่น้องเนาะมื้อนี้บอลิก็เข้ามาอัปเดตอีกเทื่อนึงพี่น้องมุงก็ยังได้แล้วอยู่พี่น้องเลยเนาะค่อยมุงไปมันล้มเพิ่นค่อยเฮ็ดมันลมแห้งเด้เวลาเอาสังกะสีขึ้นน่ะมันอันตรายแล้วมันลมพัดน่ะนะเพิ่นก็เลยค่อยเฮ็ดมันก็คืออยู่ใดพี่น้องก็ดิเออมุงก็คือคือคืออยู่ตัวใดบ่งามก็ให้เพิ่นเก็บพี่น้องเนาะสร้างเพิ่นก็เอาใจใส่ดีอยู่สร้างเพิ่นเอาใจใส่ดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะอย่างนี้ต้องมีรางวัลให้ก็คือเอ็มร้อยคนละขวดรางวัลให้เนาะพี่น้องเอาก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณทางเอื้อยจูลี่เด้อที่ซอยปาวอนจนมาฮอดมื้อนี้เนาะก็ใกล้สิแล้วสิทั่วแล้วเฮือนชาลานแป้นเนาะเอาจังใดก็อยู่ดีมีแฮงเด้อเอื้อยเด้อเจ็บไข้ได้ป่วยก็ให้ดีให้เศร้าทั้งครอบทั้งครัวทั้งญาติพี่น้องเอื้อยก็ให้อยู่ดีมีแฮงแล้วก็โชคหมาร่ำรวยสาธุทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นบอกว่าเบาอลินี่แกว่งกล้องซ้ำเด็กน้อยไล่นกว่าซั่นซะคือเด็กน้อยไล่นกนี่เพิ่นว่าอ้าวเดี๋ยวเบาอลิสิคอยจับซะบาดนี่ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นว่าค่อยถือกล้องคือเด็กน้อยไล่นกเพิ่นวินหัวเพิ่นว่าน่ะโอ
ไว้พูดว่าวะยังไว้พูดวะ
้ เด้อเด้อโอ้ระวังเด้อระวังเด้อนุ่มๆเด้อ
ลมนะ
ลมนี่อันตรายมุค่อยค่อยเฮ็ดได้มันอันตรายเนาะลุง
มื้อนี้ก็คือเห็นลมแน่
ลมแน่บ่
เออ มันก็ เดี๋ยวบ่เดือน
โอ้คักคักคักคือเลยเด้บ้านนี่ก็เดินตีกันชาติลงมาเนาะเนาะ
แม่น
เอาเอาเอา
พูดครับ
กินกินกินให้รางวัลก่อนเอ็มร้อยคนละขวด
เออมา
เออ
เอาให้ลุงทำดีขวดหนึ่งเนาะ
เออแนวมันแล้ว
สามคนก่อนอยู่เทิง
แม่น
อ่ะคู่กันยก
เออ
คู่กันยกคู่กันยก
เออ
คักเนาะคันใดเนาะ
แจ้ง
อันแล้วแล้ว
คักแล้ว
ฮะ
คักกันแล้ว เอาสับเนี่ยพอดี
โอ้ขันขันตัวไหนฮะเนาะอันนั้นนะ
เออเพิ่นจะขันเล็กอาหารแล้ว
เออไปชื่อเอาไม่แล้ว
นั่นแหละ
ไปเธอล่ะ
แม่น แต่คันบ่พอบ่พอตอนนั้นน่ะ
นี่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 ใครวะ ซื้อมาล่ะเขาต้องเอาแห้งตัวดีเขาแทกละแห้งมัน
จับดีๆเลย นับแน่ๆอย่าไป
แม่น
พอดีเลย
จับนะ
เนาะลง
แล้วแข้งมันแตกกัน
เนาะลุง
ปกไว้ คักคือกัน
แต่มันงาม ตัวมันขาวๆคันมันพ่นตัวใดขาวแล้วค่อยจะให้เอาสีนี่แต้มไว้
เสียงมาก
เออแม่นแม่นแม่น
ให้กัน มันงามเลยนะ
เออ
มันละเอียดค่ะ
เออ เอามารถทา
ตัวใดบ่งามเก็บไปเรื่อยๆ
อืม เก็บไปเลยแม่นแล้ว
งามกับงามเอาเองนี่แหละ
หากเขาเขาเขาเท่าแถบเรียมแก้มกับบุเห็น
ยก เรื่องแค่นี้นะเคยว่าสุดยอดอะไรเรื่องงาม
แม่นแล้ว
ใหญ่ก็ใหญ่
เนาะ ข้าแม่นั่น นอนปาดแปะบ่ทาก็ได้
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
เบิ่งก่อน
ยาลูกจะได้คักแม่
แปะแล้วจึงเบิ่งว่าเป็นตาท่าบ่คันบ่เป็นตาท่าก็บ่ท่าเด้
เอามาเอา
เออ
เอาเอาละเอียดไว้เด้
คันแปะแล้วเดียว ว่าบ่ทาก็ได้นะ
เออถ้าเบิ่งนี่แล้ว
เบิ่งก่อน เบิ่งสภาพแล้ว
ระวังจะใช้กระดิ่งบ่น่ะ นี่ลุงเฮ็ดนี่มันแล้วได้เจ้ามื้อนี่
แม่น
เฮ็ดตัวนี้
แต่ว่ามันคนครับ
สร้างจ้อยส่งลูกชายมาบ่สร้างจ้อยน่ะ
โอ้ยทางซอยทางจะส่งลูกชายมา
บ่สบายเพิ่นเนาะ
มันเป็นธุระอย่างไร
เออ เฮ็ดวังไว้กวาดนั่นลงบ่
แม่นแล้ว
อ๋อพอดีมันขึ้นสูงแล้วมันก็ต่ำเติบบัดนี้เนาะ
เดิน ไม่ใช่ค่าขี้เหงื่อ
ญาติบ่มีวังกวาดลงเนาะ
เดี๋ยว
คักๆๆ
เห็นมันมีปอกไง
ๆอ๋อเดี๋ยวเอาขึ้นเบิ่ง
มีค่านะ
เพิ่นเฮ็ดกินก่อน โอ้ป้าวอนก็เฮ็ดกินได้แต่ตัวนี่
ได้งานบ่ทันได้ได้เสียแนวเดียว
เออค่อยเป็นแล้ว
สบายดีสบายดี
สวัสดีเด้อลุงเด้อ
สบายดี
ส่งตัวไอ้นายเนาะขึ้นไปเนาะแล้วว่องไวได้นาย
ส่งลายมือแล้ว
ไปแล้ว เขายังยังหนุ่มน้ำหน่อ
โอ้ได้งัวมาลาบบ่นี่หรือมันขั่วบ่
เอ็นมันแล้วนี่นะ เอ็นมันแล้วก็สิมาแกงใส่กับหัว
เอา ลุงกินบ่เอ็มร้อย
เลย ขอบใจกับใจลูกเฮ้ย
อ่าน
เบิ่งเอาคนนี่ มา นั่นมาไว้อุ้ยโอ้ยย่านย่านย่านอุ้ยเราย่านนะจักย่านกันน้อยๆเนาะ
อืม
จักย่านเลือดเนาะน้อยๆ
จักเลย
เฮ็ดกินก็เป็นแล้วเนาะบ่บ่เนาะ
เป็น
เพิ่นสิคั่วทุกเพิ่นกินบ่นี่
โดย
แกง
แกงกินบ่
แกง
แกงจังได๋เนาะบาดแกงสิซื้อเท่าไหร่นี่
ครับ
ซื้อสามสิบ
เดี๋ยว
โอ้พอซื้อได้นี่ เพิ่นมาหลอกขายบ่
แล่นไปตลาด
บ่มีแนวกินเด้
บ่มีได้ช่างบ่กินเขียด
ทางก็บ่ได้กินข้าว
บ่กินเขียดเพราะว่าบ่มักกินเขียด
เออ กินเขียดอยู่เฮือนแล้วก็กินเขียดกูมือแล้วมาแล้วยังกินเขียดอยู่แล้วบ่กินล่ะ
แม่ บ่อยาก
แล้วว่า
เอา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 
เครียดแล้วไม่คุณเลยว่ะ
เฮ็ดกินเฮ็ดกิน ไปสิท่ากินข้าวน้ำนี่
โดยโดยโดย
โดย
ยังอยากเข้าอยู่ได้นี่นะ
มาเฮ้ยเอาน้ำมาละ
โง่บาทนี่คักแล้วเนาะบาทนี่เนาะ ชงล่ะชงคือล่ะชงคือแล้ว อันนี้เพิ่นยังบ่ได้ใส่ลบใส่หยังเลย แต่ว่าก็คือเติบละได้นี่พี่น้องเอ้ย ฮะเดี๋ยวจะขึ้นก่อน นี่ขึ้นก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้คือละคือละ คือแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
เออคืออะไรคือแน่ล่ะ ให้กูเอ้ยเลยเด้
อ่าเดี๋ยว
ตัดเรียนกับพวกเธอ
สั่นแน่กะเพราะว่าตัวเขาต่อนี่เขาต่อในอันวังโมมันเนาะสมมุติว่านะ อันนี้นะ
อันนี้ละ
อันนี้เด้เขาตัดออกกะ
เออเขาก็ตัดทาง แต่เสาตัวนี้แหละตัวนี้
เออ
ปูตัวนี้
มันง่ายแล้วนะ
ตัดตัวลง
อันหลายแนวเฮ็ดอยู่ เอาซาเล้งไว้แก้เอาได้บ่อันไม้เชื้อราได้อยู่ดอกเนาะเอาไม้สี่แปดห้องเนาะ
แม่แล้วไม่ใช่ครับ
ก็เอาไม้สี่แปดเอาไม้สี่แปดสองเส้นเด้มาตีเส้น
แม่แล้ว
แล้วก็เอาห้องแล้วก็เอาไม้เชื้อราแป้ใส่สอง สองตับหั่นน่ะ
ตักตัวอีก
เพราะว่าสิมาเอามานี่บ่เอามา ขั้นห้องอะเด้
เออแม่ได้ขันห้อง
โอ้คักล่ะพี่น้อง คักละคักละ
ขันห้องเขาก็บ่ได้โค้งแล้วเขาก็ แปะแข้งต่อกันขึ้นก็ได้เนาะ
แม่น
ของผ่านห้องซื่อๆอ่า
กันห้องก็ซื้อ
เข้ามาหาว่าที่ เรื่องดอก
คักคัก
มันจะเขาแปะ กันเรื่องขึ้นก็ได้อยู่
แม่นแม่นแม่น คักอยู่นะ
เออเพิ่นว่าจะขันก็แล้วแต่เพิ่นนะ
ฮะ
มันจะขัน
ขันให้แล้ว ขันเพราะว่า
อืม
ห้องลูกห้องพ่อเด้
แม่แล้ว
เราต้องขันได้
อืม
โอ้คือคักแล้วบัดนี้เนาะสร้างเข้ามานี่นี่นี่สร้างสร้างบ่แม่นเด้อว่าสิแค่นี้นะสิซื้ออันนี้มาให้เจ้านี่ซื้ออันที่ว่า เขาตีเฮ็ดตู้เด้แผ่นแผ่นแผ่น แผ่นไม้อัดในตู้นี้บางๆนะคือมันใส่นี่ให้เจ้าตีแค่นี้
เออ อืมพอได้
เฮ็ดให้อัดนี่เลย
อืม
บ่ให้เห็นไม้นะแผ่นเพิ่นน่ะ
เอ
มันก็งามเหมือนกันเด้
อ
มันอยู่อยู่แล้วเพราะว่าเขาตีห่างจะได้ก็เขาตีเขาบ่ได้รู้มัน
เออมันอยู่อยู่แล้ว อ่ะ
แบบว่าให้ตกแต่งเลยบ่ให้มันเห็นไม้นะ
เออก็คักกัน
ข้าวบ่จะว่า ข้าวกันแล้วเนาะ
คักแล้ว นะ
พอเอามันยิบแต่รถ
อืมแต่นั้น
ไม่อันไม่อันมันเอาไว้ตู้บางๆเลย
อืม
เหลื่อมๆนะ
อืม จะแพนไปกันเขาเอิ้นไม่ เพิ่นเขาเฮ็ดอันเพดานน่ะ
เออนั่นแหละ
เออ คักแล้ว
แผ่นเรียบเรียบ
แผ่นเรียบ <laughs> แผ่นเรียบ
จักเรียบยังแล้วอันเหลื่อมๆนะ คักอยู่คักอยู่เนาะ
เรียบ ใส่ก็ได้
ฮะ
ใส่ก็คักคือกันนะ
ใส่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นว่าให้ใส่เพิ่นว่ามันคักคันเพิ่นใส่เพิ่นว่าเพิ่นเคยเห็นนะ
มา เออ เออคักกันแล้ว
แนวเพิ่นเคยเห็นเพิ่นแนะนำ
เออ มันก็ คักโพดแล้วเว้ย
บ่คักคักโพดดอกคักธรรมดานี่แหละบ่ว่าแท้โพดดอก
เดียว เออ คักโพดพูดแล้วอันนี้ก็ยังคักแล้ว
<laughs> อยากได้อยู่แบบนี้เนาะ
โย่ให้กับดูแลไม่ ยังติดหมอกไม่ใช่อยู่เนาะ
ว่าประตูว่าประตูนี่ว่ามันสูงความสูงโพดที่แท้พอดีแล้วจำนี่ เนาะ ดีขยอก
บ่สูงแล้วสำนี้จะสูง
พอดีขยอกเต้นเข้ากับ
อ่ะแล้วไม่กี่สูง ไม่สวย
ขยอกเต้นเข้ากับบ่
แล้วกว้างแล้วเลย แต่นี่นะนี่นะมันก็กินกันอยู่
นอกมันก็กว้างอยู่ได้นี่ข่อยว่า
เออ
เพื่อสิมานั่งกินเบียร์อยู่นี่เต็มบ่ได้ง่าย
เนี่ย
อืมคักแล้ว
สามเมตรเลยเนาะ
แม่น
สามเมตรกว่าๆพอแล้ว
เออ อ่ะมาเบิ่งสร้างคีย์ก่อน บ่จื้อชื่อ สร้างคีย์
มัน
บาง
มัน
บางเทื่อเพิ่นเพิ่นว่าสร้างเทื่อสร้างเพี้ย
เอาพอบักเทือเขาเอิ้น
ลูกบ่เทื่อน่ะ
ชื่อลูกเขาเทือ ชื่อพอบักเทือ
เออ
สลาเขาเอิ้นแต่พอเทือดอก
มันชื่อลูกเนาะน่ะเนาะ
เออ
เดี๋ยวเอากระเจี๊ยบซิให้หน่อย
อันนี้ นี่ใช่ละ
จักแล้วเราเมียใส่ของเขา
พอเทือ
อย่าแล้วถอดแล้ว อย่าแล้วเหลือสองสามโต้มแล้วถอด หมูแล้วถอดสายไฟเทิงล่ะ
เอ้ยบ่มาบ่เรา
ปลาเนี่ยนะมันจะทึ่งเพิ่นว่ะ
เจ้าหันติ้งเจ้านี่
เออ
เจ้าหันไปเท้าป้าเมียใช้
กูหันแล้วกูปลาทึ่งเพิ่นจับ
หันจับไปแจ นี่ดอก
เห็นบ่เห็นบ่ ประแจบ่ได้บล็อกบ่
แจ้แจ้แปะ
แจแจปากบ่
แจ้ปาก เบิ่ง เด้อ่ะ
เอออยู่เทิงอหลีอยู่เทิงทงเชือก
เฮ้ ยสุดเสื้อเนี่ยจะต้องสุดเสื้อ
<laughs> เสื่องไว้แล้วเว้าหมู่เนาะ
ตอนเข้าในรถป้อนก็
โอ้ลูกช่างจ้อยก็ จักเวียกอยู่เด้เราก็ได้
พอเถอะ
เรือเรือเอาตัวนี้เมียนะ
ได้
อ่า
ได้แต่ชื่อนี้นี่แล้ว มันมีผู้เอิ้นชื่อดีหรอก ก็บ่ทีแล้วเนาะ
เออเออมือมือหน้าข่อยซื้อดอกชะวันมาไว้บุญปองเงินบุญนั้นเนี่ย บ่มีดอกชะวันเนาะ
นะ มันมี มันมีดอกสวรรค์
คักแล้วบัดนี้ คักละคักละ เหลือเฮ็ดบันไดให้คือสิขึ้นง่ายบัดนี้
เนื้อ สองร้อยห้าสิบ เจ็ดครึ่ง ร้อยห้าสิบเจ็ดครึ่ง
น้องฮับและถอย ไป
เออเพื่อ
อันนี้นะบ่ต้องโคมได้นี่นะมีแต่ว่าให้มันจู้กันแล้วพอได้ตีนี่ลงมานะ
ไหน
อันนี้แล้ว
เออ
เนาะ
ไหนอะไร
พอตีกันชันนะนะ
เออก็ไปตามมุมอันนี้ได้สั่นๆเนาะอะไร
แบบแบบว่าบ่ได้บ่ได้เอาโคมกันนะ
บ่บ่โค้งก็ได้ของคนมาที่จะได้
มี เนี่ยเอาออก
อันนี้มันเนี่ย
เอาออกอันนี้ก็เป็นเท่าไรเม็ด เม็ดหนึ่งบ่จักเกือบเม็ดพู้นแหละ
อันนี้ก็
เอาออกนี่ บ่นะอันจังคาหลังคาเฮานี่นะ
เออก็แมทเลยแหละ
เม็ดหนึ่งล่ะฮะ
แมท
ผลนี่สิได้กระดกดี
อ่ะแมทเลยแหละ
ผลลายก็ซื้อผ้าตังมาปกไว้ที่เนาะ
<laughs> โอ้ยบ่ปานนั้นเนาะ เฮือนซั่นนี่แล้วเนาะ
เออคักเนาะเฮ็ดเฮือนไปนี่เนาะ
เออกันสาดก็ใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ
อ่า ข่อยว่าแล้วเงินมันต้องงาม เฮ็ดไปเฮ็ดมามันต้องงามอยู่ที่
กันสาดก็ใส่เรียบร้อยแล้ว
มันอยู่ที่คนเฮ็ดนะมันอยู่ที่คนเฮ็ด เป็นคอยออกแบบเนาะ
นะ
ย่องแต่ตัวเองอยู่นี่แล้ว
เออ เฮ็ดไปตาม แบบเพิ่นให้เฮ็ดไหมเนาะ
มันแบบใด คันเฮ็ดเฮือนลิอันโมเดิร์นเฮ็ดง่ายบ่
อืมก็ง่ายคือกันนี่
มันเฮาว่าเฮือนโมเดิร์นนี่
ผมก็มาหอน <laughs> ง่ายๆเลยเนาะ
เฮาว่าง่ายเวลาเฮามุงแล้วเฮามุงแปะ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 โลดเด้
โอ้ยง่ายสุดเท่านั้นแหละ อืม
แต่ว่าเฮาบ่ได้ออกแบบแบบนั้นแต่แรกมันออกแบบแบบนั้นแต่แรกง่ายล่ะแล้วแล้วไป
ว่า แม่ เราบ่ได้ลง
แม่น
บอกให้เงือกมาหอนบ้านเขาเอิ้นเนาะ
ลงลงมาแงน
ปักมือนี่เพิ่นเอิ้นบ่เล่นบ่เล่นไปแหละ
เอิ้นไปทั่วทีปว่าติ
เออ พ่อแม่ให้อยู่ เพิ่นก็บ่พาเอิ้นแนวนั้นแหละ
ข่อยเอาได้นี่
เอาละแม่สิไปวัดบ่รู้
ข่อยสิเอามาแทกอันนี้ลองเบิ่ง
เอิ้นเงือกมาหอน
เราสองคน ร้อยแปดสิบ
บ่เห็นหรอก ลากเองหาเอง
เอาแวะเถอะนั่นแหละ
ร้อยแปดสิบคูณหกร้อย ร้อยแปดสิบคูณหกร้อย สามร้อย ร้อย สิบเมตร เนาะอืมกล่าวว่าสิบตาเมตร เออพี่น้องเอ้ย ฮู้ละ
หากินข้าวแล้ว
เขาจะฮู้ว่ามันสิเบิดจักแผ่น
อันนี้ปะ
อ่ะอันบ่นะอันผานั่นนะเขาจะไปแทกเบิ่งก่อนนะเขาฮู้แล้วนี่มันข้างละประมาณสิบตาเมตรนี่ เนาะ
เออเห็นแล้ว
นี่แหละข้างสิบตาเมตรตัวนี้ก็สิกว่ากว่านี้ตัวนี้มันสูง มันสูงเขามาตัดตัวนี้ออก
อืม
เด้ เนาะ
อ๋อขันห้องขึ้นคืนนี่ก็ยากแล้ว
ขั้นห้องนี่เออบ่ยากดอกนะ ขั้นห้องนะ เขาเอาไม้เทล่าขึ้นมาห้องนี้แหละเขาก็จะเอาแผ่นตัวนั้นตีใส่ก็ได้อยู่นี่ เนาะจะบ่ช่องกันเด้เถื่อไอ้นายเอาเมียเด้
โอ้ย
เถื่อไอ้นายเอาเมียจะบ่ช่องกัน
เออ
หาหยังเด้นี่
โอ้ยหาผ้า ย่างทอดตลาดอะไรแหละ ไว้สุดยืด ทำแล้วกันพอแล้ว
ฮะบ่ดอกบ่พอได้
จะคือไหน
ฮะ
เราขึ้นไปเที่ยวเก่าก็ได้แล้ว ผมลมพัดหนังยังเย็น
เปิดป่องเยี่ยมไผเปิดป่องเยี่ยมมันได้
เออ
<laughs> โอ้งามอยู่ดิ ได้อยู่ได้อยู่ช้ำนี่งามอยู่ ก็ว่าผ่านอย.อยู่
เลย
ผ่านบ่ผ่านอย.นี่บ่ได้ได้
เดี๋ยวนั่นแหละ ไปเพราะว่า
เจ้าสิตอกนั่นบ่น่ะ ไปแปลว่าใช่แล้วตอกแล้วบ่บัดนี้
เออ
คักกันแล้วเนาะ
หาผ้าผ้าผ้าก่อน อ๋ออ่า
โอ้ละเอียดเนาะ
ประมาณก็งามนะ แบบแบบนะ
เขาก็ตอกเขาเนาะเดี๋ยวหน่อยเนาะ
เออขอ คอนตีมันอยู่เทิงหลังคาคุณ เขาก็บากเอามา
น่ะคนตี เอามาทื่นเอามาทื่น
ทำนี่แหละ นะ
ได้แล้วว่าตัวนี้
ทีนี้ ตัดเสียวตีเขาพี่
ไอ้นายกินเล่มร้อยนะ
กินแหละ
<laughs>
เอาแล้วบ่ อืมเอาไว้ก่อนเสียสิรุด
ผู้ใส่แข้งตั้งเอาผู้เถอะมันจะสูงขึ้น
อืม
ขึ้นกล้องใหม่เขาใส่แข้งตั้งเอา
แตกตั้งไปจะมันนั่นถูกโทษ
มันสูงโพด เขาอยากมันสิจำกับตัวนั้นโพดนะ
เออไปลูกติ่งนะ
เพราะเขาใช้ลูกติ่งกับห้าสิบเซนแล้วมันมีไม้มอบหัวมันอีก
เออไม่มอบผมอีก
มันสิต่ำมันสิแคบโพด
ท่านเออตะกี้ว่าใส่แค่น้อยนะ สูงพอ แล้วใส่ตัวนี้
ใส่แข้งน้อยมันแปดเซนแล้วเนาะ
อืม
ความสูง
แปด
ได้แล้วเอาสี่เซนนี่ละ
พอเล่น เนี่ยรอดออกนะ เขาจะเอานี่เปะใส่แป้นรอดแบบมุ้ยขี้เนี่ยบอกอ๋อ
ซื้อสีมาทาได้บ่พื้นนี่จ้ะวะ
เดี๋ยวแนวมันกันแน่นั่นแล้ว
บ่ได้พื้นนี่ไหนเฮือนพื้นเฮือนนี่ พื้นเฮือนนี่นะนี่แบบแป้นนี่
จังหวะ เฮ็ดขับไปแล้วบ่เลย
ท้าเลยดิ
บ่ทา
มีช่าง
ทาหยัง
ปูน
ทาทาผนักกันเลยหรอบ่
ทาอยู่แล้วพนักนะเรื่องทาน่ะทาอยู่แล้วเชียวชะเล็กมาให้พัดชาวพนักนี่
ทาผนักกันแล้วพอแล้ว
จากแล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นอยากงาม
บ่ทาก็ได้หรอกกันเลยนะขอเงินได้แล้ว
เพิ่นอยากงาม
อืม
เพิ่นอยากงามจัดให้เพิ่นโน่นแล้ว
อันนั้นแหละจังหวะ ทาไว้ก็ดี
เนาะ
โอ้ยมีขับพวกพอแหละ
เคยทาฝืนเดือน
อืมบ่ทาก็ได้นั่งไป
บ่เคยก็เคยเอาแล้วเนาะ
นั่งไปนั่งมาเจ้าตูดไปสมาก็เกี้ยงเอ้คนออก
ทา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  ว่าเพิ่นเพิ่นปรึกษากับเฮาแล้วว่าเออทาได้เพิ่นว่าทาก็ทาแล้ว
มา
ทาเฮงเฮาเฮงมักงาม
โยแนวมันได้เลย
เห็นว่าเฮาขี้ร้ายก็มักงามอยู่ได้
เออ บอกให้อยู่มา
แล้วเคยว่าคนขี้ไล่เนาะ
เออ
คนมักงามอยู่ได้นี่
แม่นแล้ว
เฮ็ดกินก็ได้แล้วปะวอนพี่น้องเอ้ยบาทนี่
เดี๋ยวเราสินั่นเนาะไปพาปุ๋ยไปมาเกี้ยงออกคือเก่านะครับ มาทาแป้งมันนั่ง
คันทาสีนี่จะว่าสิคัก ถ้าเอาสีนี่ทา
เดียวกันนะ
มันกลืนอยู่ได้ค่อยว่าเนาะ
ว่าสีขาวมันไปแล้ว
โอ้สีขาวมันทาบ่เป็นได้ทาทาพื้นน่ะ
แล้วก็
เออข่อยว่าจังซี่นี่สิคักแบบ
อ่า มันจะคือ
มันกลืนอัน
อ่า
ข่อยว่ามันกลืนกลิ่นแป้นแล้วมันกลืน
ครับมันก็สีไหมแหละ
คันเอาสแลกนี่มันสินั่นโพดข่อยว่า
โอ้ย
มันแพงนะหมอสแลกนะ
แม่นแล้ว
แต่ว่าเราปรึกษาเพิ่นอีกทีก่อนเนาะ
แม่น เอาสีไหมเอาสีตะหมูนี่แหละ
สีจมูกนี่เพราะว่าเราทาคักแน่มันก็คักล่ะ
อืม
ว่าร้อนมันก็บ่ร้อนง่ายดอกเพราะว่าเรา
โอ้ยมาไงดอก
เราปูสาดอยู่แล้ว
เออเขานั่งเขาปูสาดแล้ว ตาจอยจะให้กินดี
เพิ่นอยากให้ย้อมเด้ให้มันงาม
แล้ว
อ่ะพี่น้องเนาะบาดนี้เนาะ
แล้ว
เปาลี่สิได้ขอโตวก่อนเด้อพี่น้องเนาะ ลมพัดตาพี่น้องเนาะ มุงก็ยากแน่พี่น้องมันยามลมเพิ่นก็ค่อยแหละพวก
เยอะ
อันนายน้องสร้างเพิ่นก็ค่อยเฮ็ดนั่นแหละยันตกยันตกมันบาดมือแน่เบาลี่ยังนะมันบาดมือยังงบมือบ่ได้ได้เลยเดี๋ยวนี้ไปมุงเฮือนให้น้องตอนนั้น
เออ
มันบาดมือจนได้ไปยิบอยู่ห้องหมอสามเข็มสี่เข็ม มือเกือบตกออกนะตะกี้นะ โอเคเด้อพี่น้องเด้อเอามีแต่ว่าคอยเบิ่งไปนี่แหละพี่น้องสบายดี